สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบกับ ยุยเช่นเก่าเช่นเคยค่ะ มื้อนี้นะ ถามว่าเป็นอย่างคืออยู่ในบ้านเป็นอย่างคือนั่งอยู่ในครัวในบ้านคือบ่ออกไปทงหน้า เพราะว่าพี่น้องอยากเห็น คลิปอยู่ทงหน้ามันบ่ มื้อนี้นั่นจะมาบอกสูตรแกงส้ม สูตรแกงส้มนะคะ ที่เขาไปเฮ็ดแกงส้มแปะซาปลาช่อนแกงส้มแปะซาปลานิ่นปลาหยังที่ว่าแกงส้มชะอม แต่ว่ามื้อนี้นะยุ้ยจะมาบอกสูตรเฮ็ดน้ำแกงส้มเพราะว่าบางหม่องนะเขาจะเฮ็ดเป็นเครื่องแกงส้มมาแม่นบ่มันจะบ่ค่อยแซ่บละกะ สูตรนี่ คนก็สิบ่ค่อยบอก หรือบางคนเพิ่นอาจจะเฮ็ดถ่ายลงคลิปลง YouTube ลงหยังอยู่ แต่ว่าสูตรของแต่ละคนมันก็อาจจะบ่คือกันเนาะ แต่ว่ามื้อนี้นะยุ้ยจะมาบอกสูตรน้ำแกงส้ม สูตรน้ำแกงส้มนี้ได้มาจากไสตีต้องให้เครดิตโรงแรมเก่าที่เคยทำงานนะคะห้วยซันรีสอร์ทเป็นโรงแรมนะคะ สูตรนี้มันเป็นสูตรทางโรงแรมที่เพิ่นเฮ็ดอาหาร เพิ่นกะเจ้าของเพิ่นก็บ่ได้แพงสูตรนะคะ เพราะว่า มันเป็นสูตรที่แบบว่าเฮา สูตรตายโตมันจริงๆบ่มี คือสูตรนี้นะอยู่เฮ็ดกับเขาวอยู่ก็ได้มาปรับเปลี่ยนเอา ว่า มาเฮ็ดเป็นแบบใดจังใด บานมื้อนี้ยุ้ยก็เลยจะเอาสูตรนั่นมาบอกพี่น้อง เพราะว่าพี่น้องสิได้เฮ็ดกินแบบแซ่บๆค่ะอยู่บ้านอยู่ซอง เพราะว่าเฮ็ดไปแล้วเราสามารถที่จะ มัดถุงแล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้กิน บาดเวลาเขาจะกินบ่มันเป็นน้ำแข็งเขาก็ออกมาละลายซะก่อนแล้วเขาจะต้มเฮ็ดแกงส้มอันดับแรกนะคะ อาจจะมี ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ซอยนะคะ แล้วก็มีหอมแดงค่ะ หอมแดงแล้วก็ดำๆนี่จะเป็นกระส่ายค่ะ ปริมาณหอมแดงตะไคร้กับกระส่ายนี่เขาใส่ซ้ำกันเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามื้อนี้นั่นกระส่ายยุยใส่เป็นหัวมันเป็นหัวใหญ่มันคือหัวนี่มันจะหอม หัวแบบนี้มันจะหอมกว่าที่แบบว่าเขาซื้อน้ำตลาดเป็นบอยยุยก็เลยบ่ใส่หลายยุยก็เลยใส่หน่อย ปริมาณนะคะ ก็จะใส่ประมาณนี้นะคะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นพริกนะคะพริกต้มจ้าพี่น้อง เป็นพริกหยวกสุกเขาไปหามซื้อเลยนี่ พริกหยวกสุกแล้วเขาเอาไปต้ม ต้มแล้วเขากะ พริกหยวกสุกเขาไปต้มมันบ่ล่ะกะต้มใส่กับพริกเม็ดน้อยๆธรรมดานี่ พริกที่ว่าเป็นพริกแห้งพริกเม็ดน้อย เป็นอย่างคือไปต้มตีเพราะว่าเขาจะได้ปั่นถ้าเขาต้มแล้วเขาจะปั่นละเอียดง่ายค่ะเขาก็เลยต้องต้มจ้า ต้มนะคะ แล้วก็ มีกุ้ง แห้งค่ะ กุ้งแห้ง แล้วก็มีกะปินะคะ แล้วก็จะมีปลาค่ะ เป็นปลานิ่นปลานิ่นที่แบบว่า ต้มแล้วค่ะเขาก็สิมาปั่นใส่กันเครื่อง แล้วก็จะมีส้มนี่คือส้มมะขามเปียกเด้อพี่น้องเอามะขามเปียกมาแช่น้ำไว้ซะก่อนส่วนเขาสิปั่นแล้วนู่นนี่นั่นเขาก็สิแล้วน้ำมะขามเปียกพอดี ดับแรกนะคะ เขาก็สิเอา มาปั่น ตะไคร้ แล้วก็หอมกับกระชายใส่นำกันลงไปพี่น้อง ใส่น้ำต้มปลา ใส่บักพริก พริกนี่แล้วแต่ผู้ที่ต้องการว่ามักเผ็ดหรือว่ามักบ่เผ็ดเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลาย ผู้ใดมักบ่เผ็ดก็ใส่หน่อย แต่ว่าพริกหยวกนี่เป็นหยังเฮาคือใส่พริกหยวกแบบนี้ เพราะว่าที่เฮาใส่พริกหยวกแบบนี้ คือมันจะได้แดง เพราะว่าน้ำแกงส้มมันต้องแดงค่ะพี่น้อง นี่มันก็สิบ่เผ็ดดอก เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่พริกหลาย ที่เฮาใส่นี่มันจะเป็นแบบว่า เป็นพริกหยวกซะมากกว่านะ พริกธรรมดาเฮาก็บ่ได้ใส่หลายค่ะ แล้วก็เฮาก็เอาไปปั่นอันนี้ ใส่น้ำ อันนี้เป็นน้ำต้มปลาที่ยุ้ยต้มไว้ ที่ยุ้ยเอาไปต้มปลาเนาะ ยุ้ยก็เอามาใส่ปั่นค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะเอาไปปั่นเลยนะคะ ปั่นให้ละเอียดเลยเด้อพี่น้อง ปั่นให้ละเอียดเลย ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ ปั่นไปเลยค่ะ แล้วก็ สมมุติว่าเฮาปั่นแล้วแม่นบ่พี่น้อง เฮาก็มาใส่กะปิ กะปินี่เฮาก็สิใส่ประมาณช้อนหนึ่งค่ะ ใส่ช้อนหนึ่ง หลังจากที่เฮาปั่นแล้วแล้วเนาะพี่น้อง ปั่นละเอียดแล้วแล้วแม่นบ่ เฮาก็สามารถเท เทใส่หม้อไว้เลย เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวสิจุดไฟไว้เลย หลังจากที่เขาปั่นเครื่องแล้วแล้วมันบอ มาปั่นปลาค่ะ ปลานี่เขาก็ใบออกเอาแต่เนื้อมันเด้อพี่น้อง เอาแต่เนื้อนะคะ เนื้อปลา มาใส่น้ำ ปั่นแบบเดียวกันนั่นแหละปั่นให้ละเอียด ละเอียดไหม เทใส่กันไปเลยจ้า แต่ที่นี่ นี่กุ้ง แห้งนี่กะขาดบ่ได้พี่น้องแต่ว่าถ้าหมองใดพี่น้องบ่มีกะบ่ใส่ก็ได้ค่ะแต่ว่าถ้าใส่มันก็สิแซ่บเพราะว่ามันสิเพิ่มความหอม ไปในน้ำเพราะว่าเราเฮ็ดเทื่อเดียวเราเฮ็ดได้หลายๆถุงพี่น้อง เฮ็ดเพื่อไว้เลยหลายๆถุง เพราะว่าเฮ็ดไปแล้วเรากะ สามารถที่จะเก็บใส่ตู้เย็นไว้กินได้ เราทำครั้งเดียวเราต้องทำให้อร่อยแล้วก็เฮ็ดให้คุ้ม ต้องเฮ็ดให้มันแซ่บไปเลยนะ จากนั้นเราก็จะปั่นกุ้งนะคะทีนี้ เครื่องปั่นบ่แห้ง บ่เป็นหยัง ก็ตำเอาก็ได้ แต่ปกตินะเราต้องปั่นเอาให้มันละเอียดเด้อพี่น้องแต่ว่าเครื่องปั่นมันบ่แห้งอยู่ก็เลยจะตำเอา มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถที่จะเอากุ้งนี่ ไป แช่น้ำร้อนแล้วก็เอามาปั่นเป็นน้ำก็ได้ แบบนั้นก็ได้คือกันค่ะ ถ้าหม้องใดบ่มี ก็สิตำยากแหน่จักหน่อย จาก ที่เราใส่แล้วได้กุ้งแล้วแม่นบ่เราก็จะเอากุ้งนี่ไปใส่ในหม้อแล้วก็จะปรุงรสกันต่อไปนะคะ หลังจากที่เราได้ ครบเครื่องหมดซุอย่างแล้วแม่นบ่พี่น้องมันเดือดแล้วเราก็มาใส่เครื่องปรุงใส่เกลือก่อนเด้อค่ะ ใส่เกลือนะคะ แล้วก็สิใส่ รสดี ใส่ชูรสค่ะ น้ำปลา ใส่น้ำตาลค่ะ แล้วก็ส้มนี่เป็นน้ำมะขามเปียกเด้อพี่น้อง ส้มนี่ใส่น้ำมะขามเปียก เฮาก็สิเฮ็ดเข้มข้นแหน่จักหน่อยเพราะว่า เวลาเฮาไปแกงใส่ปลานะเฮาก็จั่งเอาเพิ่มน้ำธรรมดาก็ได้แต่ว่าอันนี้ก็ส่ำเฮ็ดแบบว่าทำเป็นส่ำเป็นหัวมันเนาะ จั่งบ่นัวปานใด หลังจากที่น้ำมันเดือดแล้วพี่น้อง เฮาก็ปรุงรสตามที่แบบว่า ปรุงรสที่แบบว่าตามความลิ้นของเฮา ตามรสชาติที่เฮามักกันแล้วกันเนาะค่ะ บางคนอาจจะออกแบบว่าเปรี้ยวนำ บางคนอาจจะออกหวานนำ บางคนอาจจะออกเค็มนำ แต่ว่านี่ที่ยุ้ยเฮ็ดนี่มันจะเป็นรสชาติที่แบบว่า เปรี้ยวหวานนัวแบบครบรส มันต้องเป็นนำก็คือเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ ครบรสนะคะ ให้มันออกแบบนี้นะคะ อันนี้กุ้งสิบ่แหลกเนี่ย บางอันก็ยังเป็นโตอยู่พี่น้อง เพราะว่าตำบ่แหลกปานใดเด้อ นี่ละก็สิเป็นสูตรน้ำแกงส้ม แล้วก็เฮาถามว่าเป็นหยังคือเฮ็ดหลาย ถ้าเฮาเฮ็ดเทื่อเดียวเฮาเฮ็ดให้มันคุ้มไปเลยพี่น้อง แล้วก็เฮาก็สามารถ พอมันเย็นแล้ว เฮาก็ตักใส่ถุง ตักใส่ถุงแล้วก็เฮาไปแช่ช่องฟรีซไว้ให้มันเป็นน้ำแข็งน่ะนะพี่น้อง ให้มันเป็นอันนี้ เฮาก็สามารถกินได้ตลอดทั้งปี เวลาเฮาจะเอาไปแกงแม่นบ่ เฮาก็สามารถเอามาละลายน้ำแล้วก็แกงส้มได้เลยค่ะ สูตรนี้แซ่บแท้แน่นอนพี่น้อง น้ำแกงส้มสูตรของนิลุย ชาแนลนี่ รับรองการันตีได้เลยว่าแซ่บแท้แน่นอนพี่น้อง แซ่บแท้แน่นอน 100% การันตีได้เลยค่ะ พี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดกะ ไปเฮ็ดเบิ่ง สูตรที่เฮ็ดกะมีสูตรนี่ละ เครื่องปรุงกะที่ยุ้ยบอกนี่ละพี่น้อง สูตรนี้รับรองความอร่อยเลย ถ้าบ่แซ่บนี่ มาติยุ้ยได้ แต่กะมันก็ขึ้นอยู่กับการปรุงรสมือของแต่ละคนเนาะ แต่ว่าเครื่องปรุงก็สิมีประมาณนี้ล่ะ องค์ประกอบก็สิมีประมาณแบบนี้ล่ะ องค์ประกอบสิมีประมาณแบบนี้ล่ะ พี่น้องก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งค่ะ แล้วกะหลังจากที่ว่าเฮาจะไปเฮ็ดแกงส้ม เฮาสิเฮ็ดจั่งใดติ เดี๋ยวคลิปต่อไป มื้อหน้า เดี๋ยวยุ้ยจะเฮ็ดแกงส้มปลา ใส่ผักหลายๆ ยั่วๆ ให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็สิมากินให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็สิเอาน้ำแกงส้มโตนี้ล่ะ โตที่ยุ้ยเฮ็ดนี่ล่ะ ให้ไปเฮ็ดแกงส้มให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็เป็นสูตรของการทำน้ำแกงส้มนะคะ การเฮ็ดน้ำแกงส้มเป็นสูตรของการเฮ็ดน้ำแกงส้ม คลิปนี้ก็แล้วล่ะค่ะ มาบอกสูตรน้ำแกงส้มพี่น้อง พอสิได้ไปเฮ็ดกิน นี่ล่ะ สูตรโรงแรมที่เขาว่าเฮ็ดแซ่บๆ กะเฮ็ดสูตรนี่ล่ะค่ะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ แซ่บแท้แน่นอนค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แล้วจ้า คลิปของนิลุย ชาแนลนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้นิลุย ชาแนลด้วยเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไป ยุ้ยจะมาเฮ็ดแกงส้มให้พี่น้องเบิ่งว่า พอได้มาแล้ว เฮามาแกงส้มมันสิเป็นจั่งใดจั่งซี้นะคะพี่น้อง โอเคนะคะ บ๊ายบายนะคะ